พี่ยาแซม
เป็นไรจ้ะ
มานี่ไว้
ครับทำไมพี่โหดจังเลยครับ
เฮ้ย
เอ้พี่ต่อยโหดจังเลยครับ
คุณ พี่ เมมจัดเลยไอตอนนั้นพี่เกือบล้มโดนล้มแล้วคนชื่อพิมพลอยอ่ะเขาแม่งโคตรโหด
พี่ครับขอดูปากหน่อยครับแตกหรือเปล่า
แต่ครับ
เมมลาปะนี่เมม
อันนี้วายมีรถอะไรนะ
นี่เขาเรียกครับไปเนี่ยครับทียี่สิบ
โอเค
เด็กแก๊งเก่า
ญาติเป็นสายสืบตระกูลอื่นนะครับ
พิสูจน์อะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
มันเกิดขึ้น
ไม่ใช่หนูก็บอกความจริงไง
นาน
แล้วคุณมีคนอื่น
เจจะให้วายนี้ผ่านด้วย
โอเคได้
ใช่ใช่ใช่สรุปมีกี่คนนะที่จะได้เข้า
อีกคนหนึ่งไม้บวกสองพี่ยังไม่ให้เข้าแต่ว่าฝีมือใช้ได้เลย
โอเค มีรถปะ
ไม่ผมว่ามันก็
ไม่มีรถคนนั้นไม่มีรถ
พี่ใหญ่มัน
แต่อีกคนหนึ่งไม้บวกสามมี เอ็ม ไน
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
นั้น นานแล้วอ่ะ
เพราะว่าโปรเจกต์ตอนนี้หนึ่งเดือนใช่ปะเออ
ได้ รับหมดเลยเหรอ
มีวายนี้แล้วก็มีของเนี่ยคนหนูหนูให้คนนี้ผ่านแล้วก็มีคนหนึ่งชื่อแอมฟิล
โอเคไม่ผ่านใช่ไหม
ก็มีแค่แต่พี่คิงนะพี่ใหญ่
ได้แล้วก็ของพี่ประมาณสามสี่คนได้ได้ใช่ไหมของพี่อ่ะ
ได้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 ไม่ไม่รับผู้หญิงครับ
เลยนะครับ
หนูแค่อยากบอกความจริงอ่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวก็พี่ใหญ่มารู้ที่หลังอ่ะ
ไอเราสั้นๆไหม
อืมอืม
พี่ใหญ่กำลังจะแต่งงานแต่ปรากฏว่า
มันต่างกันตรงไหนครับเนี่ย
ภรรยาของพี่ใหญ่เนี่ยเคยได้กับพี่คิง
ผมเชื่อมาตลอดครับว่า
แล้วตอนเนี้ย
คุณนะลูกผม
ลูกในท้องเนี่ยพอไปพูดว่าลูกในท้องอะมั่นใจได้ไงว่าเป็นลูกของพี่ใหญ่
หนูก็ไม่
แล้วตอนเนี้ยงานแต่งกำลังจะยกเลิก
ก็ไม่ใช่
โปรดติดตามชมตอนต่อไป
ถ้าไม่ใช่ลูกฟ้าก็ลูกพี่คิงอ่ะ
มาปาเปอร์แล้วผมไม่ใช่คนของคุณแล้วครับ
จริงจริงๆพี่ใหญ่ต้องฟังอย่างครับมันมันน่าจะไม่ใช่ลูกผมหรอกครับเพราะว่าจริงๆผมกับชาบูนี่เจอกันมานานแล้วครับนานมากๆแล้วครับเพราะว่าตอนนี้
เกือบปีแล้วอ่ะเกือบปีแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ตอนนี้ชาบูสองเดือนนะครับ
พี่รีซอร์จะไปรู้อะไรอ่ะ พี่ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดหรือเปล่า
อะ
คือคุณยังมีหน้ามาพูดงี้ต่อหน้าผมทั้งทั้งที่ วันเสาร์เนี่ย ผมเตรียมทุกอย่างไว้ตั้งเยอะแยะมากมาย
หนู
แล้วผมต้องมานั่งรู้ว่าผมต้องมานั่งลุ้นนะครับว่า ในท้องในลูกใครเนี่ยนะครับ
ก็หนูเลิกกันแล้วไง ต่อให้จะไม่ติดต่อกันปีหนึ่งแต่มันก็ยังมีนัดนัดกันไง
ไม่ไม่ไม่เคยนัดเลยครับพี่จริงๆไม่เคยนัดเลยครับไม่เคยคบกันด้วยครับพี่แค่วันไหนครับพี่วันไหนแล้วจบครับตอนนั้น
ใช่พอก่อนหน้าสามเดือนนี้ก็มีวันไหนอีกรอบหนึ่งอ่ะหนูก็แค่พูดตรงๆนะแต่หนูมาเจอพี่ใหญ่แล้วไง
ฮะแป๊บนึงนะลุงคิงอันนี้เรื่องจริงวะ
เอ้ยพี่ว่าชาบู
พี่บอกว่ามีนัดอีกรอบนี่จริงปะ
ไม่ไม่จริงครับไม่จริงเพราะว่าผมเจอชาบูล่าสุดน่าจะประมาณสองสามเดือนที่แล้วครับแต่ว่ามันเป็นการแค่แบบขับรถผ่านกันแล้วก็ชนกันเฉยๆครับ
อุ้ยหลังจากนั้นผม
ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
ผมไม่รู้เลยนะครับอันนี้ผมแค่รู้ก่อนหน้านั้นเพราะว่าเหมือนผมเจอเขาแล้วผมก็ แนะแนะนำให้รู้จักเฉยๆเพราะว่า
งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่สอบพี่ถามหน่อย
เจมั่นใจว่าลุงคิงไม่ใช่ คนอย่างนั้นอะ
ทำไมชาบูไปโกหกเขาล่ะ
คือที่ผ่านมา ลุงคิงเขาไม่ค่อยยุ่งกับผู้หญิงอยู่แล้วด้วยอะ
พี่เจ หนูรู้จักกับลุงคิงมาหลายปีแล้ว แล้วก็ จุดเริ่มต้นที่หนูรู้จักกับลุงคิง หนูได้กันหลายครั้งแล้วนะ
เรื่องจริงไหมเนี่ยลุง
ที่ผ่านมาเขาอาจจะมั่วสัมสอน เขาทำกับหนูไง แต่ตอนนี้เขาน่าจะเปลี่ยนแล้วแต่หนูแค่อยากบอกกับพี่ใหญ่ตรงๆอ่ะ
ขอขอขอโทษแทนด้วยพี่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องนี้
คือคุณไปต่างประเทศมา ใช่ไหมครับ
อืม
วันนั้นเหรอครับ
วันนั้นแหละที่หนูเข้าไปหาพี่ใหญ่น่ะ หนูก็ไปเจอเขา
ใช่เหรอครับพี่ซอ
แต่หนูไม่เจอพี่ซองไงหนูเจอพี่คิง
ใช่ครับมันมีมันมีหลังจากนั้นที่ผมไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวด้วยตอนนั้นเขาน่าจะไปเจอกันเองครับ
บังเอิญเจอครับบังเอิญเจอ
แล้วก็บังเอิญได้กันอ่ะ
ไม่มีบังเอิญในการครับพี่ ผมแค่บังเอิญขับรถชนเขาครับแล้วก็ผมก็เอา ปืนยิงเขาเฉยๆครับนอกจากนั้นไม่มีอะไรเลยครับ
จริง ๆ พี่ซอก็รู้อยู่แก่ใจอะว่าเพื่อนพี่เป็นคนยังไงกับหนูอะ กับคนอื่นเขาอาจจะดีไง แต่กับหนูอะเขา อืม แค่เขาเห็นหน้าหนูเขาก็
ครับพอแล้วครับผมไม่อยากฟังแล้ว
จะกระโจนเข้ามาใส่แล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า เสาร์นี้ก็ไม่ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับตามนั้นนะครับโชคดีครับ
ไม่ป้า
พี่พี่พี่ใจเย็นพี่พี่ พี่
เจลุงไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เจเชื่อลุงใช่ไหม
เจไม่รู้เพราะเจไม่ได้อยู่กับลุงตลอดเวลา
เอาแต่เจมีเจลุงมีป้าทิชาเขาอยู่แล้วนะ
เจเข้าใจ
ลุงไม่นอกใจป้าทิชาหรอก
แต่ลุงอาจจะไป ทำแบบนั้นจริงๆก็ได้ไงเจจะรู้ได้ไงว่ามันมันไม่ใช่ความจริง
อ้าวแต่นี่คือเจกำลังจะเชื่อคนอื่นใช่ปะ
เจแบบ คือ ที่ผ่านมาเจเห็นการกระทำของลุงมาตลอดว่าลุงทีทผู้หญิงคนอื่นยังไง ลุงไม่เอาใครเลย จนลุงมามี พี่ทิชาเจยังแบบ เจยังอึ้งอยู่เลยอะตอนแรกแต่พอมาได้ยินอะไรแบบนี้ก็เลยคิดนิดนึง หวังว่ามันจะไม่ใช่ความจริงอะ
ไม่เจก็ต้องเชื่อลุงดิ ถูกไหมล่ะ เจก็อยู่กับลุงมานานเจก็ต้องรู้ดิว่าลุงเป็นคนยังไงอะ
แต่งแล้วว่า
ไม่คุณชาบูทำไมคุณไม่พูดแบบนั้นนะครับ
ไม่มันจะแต่ง
ทั้งที่เราไม่แบบเราแค่เจอหน้ากันเฉยๆอะ
มันคือเรื่องจริงหรือเปล่าพี่คิงพูดไปสิใครโกหกกันแน่หนูหรือพี่
อ่ะไม่
พี่พูดเรื่องจริงสิ
อ่ะเราพูดเรื่องจริงสิ
สิ
แล้วแกไปแล้วนะตอนเนี้ย แล้วงั้นอ่ะโอ้
พี่ พี่เอาเรื่องจริงมาพูดพี่คิง
ไม่ชาบูอะต้องพูดเรื่องจริงก่อนหรือเปล่ากับพี่ใหญ่อะว่าวันนั้นเราแค่เจอหน้ากันเฉยๆอะ
พี่เจ
เดินมาเป็นมาเฟียเลยอ่ะ
ใช่พี่เจไหมนี่
ใช่
ได้
เมื่อกี้เขาหยอกเล่นกันนะ เมื่อกี้หยอกเล่นน่ะ
เจ
อะไรลุงคิง
โอ้โหเอาเขาแกล้งลุงเฉยๆลุงไม่ใช่คนแบบนั้น
จะโทรไปเสียงมันฟุดฟึดฟัดแบบ
ลุงไม่ใช่คนแบบนั้น
ด่าด่าเสียเลยอ่ะ
เจ
พูดอะไร
เจด่าลุงเลยเหรอ
ไอ้ลุงไอ้เลว
เจเจเจว่าไงนะเมื่อกี้ อะไรสัมสอนเหรอสัม
ไม่ได้
เจพูดอย่างนั้นกับลุงเลยเหรอ
สอน
ไม่ได้พูด
ไอ้ลุงไอ้ปินป้อนกระล่อนไปทั่วโอ้โหแรงอ่ะ
โอ้โห
แอบแรงอ่ะ
เจ
ไม่ใช่ละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่น่ามีลุงอย่างนี้เลยโอ้โห
โอ้โห
โอเคเชื่อใครก็แล้วแต่เหอะ
แอบอึ้งอ่ะแอบอึ้งอ่ะชีเสิร์ฟอ่ะ ชีชีแอบมีความแรงอ่ะ
ป๊าป๊าจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ละเล่นละเล่น
อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ